ให้ดูฮะโอ้โหความเดือดของน้ำซุปหม่าล่าอื้อหือนี่ฮะก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าพริกมาแบบเดือดๆเลยเธอเนื้ออ่อนมาชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องอ๋อดูฮะ มาฮะวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเรือฮะน้ำร้อนๆเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะฮะ ดู
คือมาแบบเข้มข้นมากเธอ
ให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่ๆๆเป็นไง ข้นๆแบบนี้
แล้วกินกับข้าวสวยร้อนๆตอนเช้าๆนะเธอเอ้ยดูดูดูความเนื้อ
เด้งๆดึงๆแบบนี้นะฮะพาดไปบนข้าวเลยอ้าวอันนี้เธอสั่งมาเป็นเกาเหลาเหรอ
ใช่สั่งมาเป็นเกาเหลาแบบสามเนื้อเลยเธอให้ดูน้ำซุปเขาเข้มข้นมาก
อ๋อราดไปแบบนี้ฮะ จริงๆเขาจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
ใช่พี่เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มของเกาเหลานี่ดู
โอ้โหดูฮะ ข้นมากแม่ เป็นไง
อืมเธอเนื้อคือนุ่มมาก
นุ่มไหม
แล้วเหมือนน้ำจิ้มที่เขาเอามาให้ราดอ่ะมันจะมีความเผ็ดแบบจัดมากอ่ะเธอ
นี่ฮะไปฮะ ใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดก็ปรุงเอาเนาะประมาณนั้น
ต้องบอกว่าต้องใส่น้ำจิ้มอร่อยมาก
โอ้โหแล้วดูชามดิ <laughs> ชามคือใหญ่มากที่นี่เขาใช้เนื้อเป็นเนื้อแบบสามสัญชาตินะทุกคนเป็นเนื้อ่ไทยเนื้อออสแล้วก็เนื้อบราซิลนะฮะ
ใช แล้วจะบอกว่าเนื้อเขาอะสไลด์มาหนากำลังดีนะทุกคนพอโดนน้ำร้อนแล้วมันแบบสะดุ้งเลยอ่ะ
เออ
นี่
มันไม่แบบเนื้อมันไม่ตายเนาะ
ใช่แล้วมันไม่เหนียวด้วย
นี่ฮะ
ชอบอะติดใจเธอต้องราดน้ำจิ้ม
<laughs> แบบนี้ฮะ
ชามนี้เขาขอเหมาคนเดียวเลยนะเธอ
<laughs>
เนื้อแผ่นใหญ่ๆ
ไปพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเด้อพี่น้อง
ถ้าใครที่ชอบกินเนื้อนะฟินแน่นอนเธอดู
ดูดิความเหลือเนาะ
ใช่
โรยเข้าไปเลยฮะไม่ต้องพิธีรีตองมากมาย ไม่ต้องอย่างมากมายดอก <laughs>
กากหมูเน้นๆแคบหมูแคบหมู
ข้นๆนะ โคตรฟินนะอันนี้มันของคู่กันจริงนะ
แล้วน้ำจิ้มเขาคือเดือดมากเผ็ดอร่อยมากแนะนำว่าถ้ากินอ่ะต้องใส่ด้วยเลย
นี่แบบนี้ฮะไปฮะ ชามนี้เชื่อเอาไหวไปแล้ว
เอาอยู่ฮะ
<laughs> นี่ฮะ
กากหมูเนี่ย
ไปฮะคู่กัน ปากเลอะเทอะแล้ว
เธอจะบอกว่ามาเป็นชามใหญ่ๆขนาดเนี้ย169 บาท
169คือเนื้อตอนแรกให้เยอะมากนะ
ใช่คือ โอ้โหเธออย่าเรียกว่าชามมาเป็นกะละมังเธอดูโอ้ยคือจะบอกว่าถ้าใครไม่กินเผ็ดอ่ะต้องบอกเขานะเพราะว่าเผ็ดจริง
<laughs> น้ำซุปเขาปรุงมาเดือดอยู่แล้วนะ
ใช่
หรือว่าเป็นน้องแจ่มว่าเขาถึงปรุงมาเผ็ดเลย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเนื้อตุ๋นเนาะ
ใช่ที่เขาตุ๋นมาในน้ำซุปอ่ะ
ตอนที่เทน้ำซุปมันมีเนื้อติดมาด้วยนะพี่เห็นนะใช่ไหมเนาะเครื่องปรุงที่นี่เขาก็จะเป็นแบบใช้พริกกะเหรี่ยงที่เขากินกับก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรแบบนี้เนาะ texture จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นพริกขั่วนะพริกขั่วมาแบบหอมๆนะฮะแบบนี้เนาะ
เอาจริงที่เขาปรุงมามันเข้มข้นแล้วให้ดูน้ำซุปเขาให้ดูใกล้ๆอ่ะ
แบบนี้ฮะ ซุปก๋วยเตี๋ยวเรือฮะ ร้านที่เรามาวันนี้นะฮะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือณอโยธยานะฮะจริงๆที่ร้านเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าด้วยเนาะเธอเนาะ
ใช่อันนี้สั่งพี่เขาไปแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวหม่าล่ากับสั่งให้เธอเป็นน้ำซุปกระดูกแบบไม่เผ็ดมาก
เดี๋ยวนะคือเธอเอาเพิ่มอีกเหรอ
ใช่อยากลองหม่าล่าไงแล้วพี่เขาบอกว่าหม่าล่าของที่นี่เขาเป็นแบบเส้นมันเทศด้วย
ไปดูฮะโอ้โหความเดือดของน้ำซุปหม่าล่าโอ้โห นี่ฮะก๋วยเตี๋ยวหม่าล่าพริกมาแบบเดือดๆเลยเธอเอาไปเลยจัดการด้วย
คือจะบอกว่าพริกเดือดทุกอย่างเลยอะเธอ
นี่ฮะนี่ของผมสั่งไปเป็นน้ำซุปกระดูกขาวนะฮะโอ้โหมาร้อนๆนะครับกับเส้นมันอันนี้เป็นหมูนะผมสั่งไปนะที่ร้านเขามีหมูด้วย
อันนี้ก็คือกินเผื่อมื้อเย็นไปเลยจ้า
<laughs> ให้ดูครับอันนี้คือหมดไปแล้วนะชามอ่างอย่าเรียกว่าชามเรียกว่ากะละมังหมดไปแล้ว
กะละมังจ้าให้ดูความเข้มข้นของน้ำซุปหม่าล่าเขา
อันนี้จะเป็นน้ำซุปที่ซดได้นะทุกคน
ใช่คือเขาแบบปรุงมาแล้ว
ใช่ทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว เป็นไงเธอ
เธอเผ็ดชากำลังดีแล้วมันก็มีความหอมกระดูกอ่อนด้วยดูเนื้อออสที่เขาแปะมา
อ่านี่ฮะ เนื้อออสมาชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง ดูฮะ เฮ้ยเธอสั่งเป็นเส้นอะไรมามันเส้นออกดำๆ
ใช่คือมันเป็นเส้นดำหม่าล่า
เส้นดำหม่าล่า
ใช่ดู
อ๋อ น่ากินว่ะ
เธอกินเข้าไปคือมันแบบเหนียวเหนียวนุ่มๆลื่นๆอ่ะ
เป็นเส้นของคนจีนเหรอ
ใช่ที่เขาไว้กินกับหม่าล่า
อ๋อให้ดูฮะเนื้อชิ้นใหญ่ๆไป
อืม
เข้าตา จะบอกว่าใครยังไม่สะใจนะเขาจะมีเป็นน้ำจิ้มหม่าล่ามาให้ใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวเพิ่มด้วยนะทุกคนดูความข้นดินี่พี่ลองราดให้เธอดีกว่า
ราดมาเลยเอาจัดเต็มเลยเธอ
ราดไปเลยฮะแบบนี้ฮะ ดู <laughs> ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไปฮะกับเนื้อชิ้นใหญ่ๆนะพี่น้อง และข้นมากเธอ
มันจะมีความแบบหวานๆเค็มๆนิดนึงอ่ะเธอ
เหรอเผ็ดไหมไม่ดอกเผ็ดๆเนาะ
ไม่เผ็ดอ่ะน้ำซุปมันชาแล้ว
อันนี้ที่เราสั่งมาชามละ109 บาทนะฮะทุกคนจะเป็นเนื้อออสเตรเลียเนาะ
ใช
แล้วเขาจะมีเป็น่เนื้อลิปอายให้เลือกด้วยเนาะ
ใช่คือจริงๆแล้วแต่เราชอบเลยว่าเราชอบกินเนื้อแบบไหนแต่อันเนี้ยชอบกินเนื้อออสเนี่ยก็เลยสั่งแบบนี้มา
ใช่ถ้าเนื้อลิปอายก็แค่89 บาทนะ
อืม
จะถูกลงมาหน่อยเส้นก็มีให้เลือกเป็นเส้นแบบที่น้องแจ่มกินแบบเนี้ย <laughs> แล้วก็เป็นเส้นมันของผมสั่งมาเป็นเส้นมันนะเดี๋ยวผมคนให้ดูนี่เส้นมันที่ผมสั่งมา จะเป็นเส้นมันที่เขาฮิตกันในหม่าล่าสายพานอ่ะใช่ไหม
ใช่ที่เขากินกับหม่าล่า
เนาะแต่นี้ผมสั่งมาเป็นหมูนะ69 บาทราคาน่ารักน่ารัก
ใช่
มาฮะลองดูอุ้ย เส้นมันฮะ เส้นมันหนุบมากเลย มันออกหนุบๆอ่ะแต่น้ำซุปเขาจะมีความหอมแบบหอมหวานๆเค็มๆนะ อันนี้กับหมูนะปะ
เพิ่มความเผ็ดนิดนึงแบบเบา
ใช่ ราดไปเลยฮะ ดูสีน้ำซุปที่เธอเปลี่ยนไปเลยอ่ะนี่ให้ดู
ๆอ๋อ
พอคนผสมน้ำจิ้มเข้าไปเอาจริงนะผมไม่รู้ว่าเขากินแบบนี้หรือเปล่าลองดูไง
อันนี้ลอง adapt ดูเอง คือเส้นมันจะหนึบๆอ่ะเนาะเธอเนาะ
อืม อร่อยเนาะ
ใช่
เป็นการกินก๋วยเตี๋ยวแบบแปลกใหม่ด้วย
เป็นการกินก๋วยเตี๋ยวที่อิ่มไปยันพรุ่งนี้อ่ะ
<laughs> แล้วดูเธอกินนี่อันนี้ชามใหญ่แล้วข้าวอีกก๋วยเตี๋ยวอีก
ไม่แต่เห็นแบบเนี้ยคือราคาเขาแบบนักศึกษามากนะเธอถ้า
เฮ้ยราคาน่ารัก
ใช่อย่างอันเนี้ย169 บาท คือถ้ามากัน2-3คนอ่ะสั่งอันนี้มาหารกันก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากตามเรามาร้านนี้เขาจะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะอโยธยานะเขาจะอยู่แถวอ่าวอุดมแหลมฉบังนะ จริงๆเข้าจากสุขุมวิทมาประมาณ200-300 เมตรเองเนาะเขาจะอยู่ในร้านเดียวกับกะเพราอโยธยาเลยทุกคนแนะนำว่า
ใช่ ปักหมุดมาที่ร้านกะเพราอโยธยาก็ได้
ใช่ แนะนำว่าอย่ามาช่วงเที่ยงเพราะคนเยอะมากร้าน
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้แพนกล้องไปให้ดูนะ
เขาก็เปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 2 ทุ่มเลยนะ ใครมาไม่ถูกเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะ เธอจะบอกว่าหม่าล่าเด็ดจริงดูเส้นดำ
เฮ้ยเส้นนี้น่าอร่อยว่ะเธอเดี๋ยวพี่ขอลองมั่งพี่ไปสั่งอีกชามหนึ่งได้ไหม เนาะ
สั่งแยกอย่ามาแย่ง
<laughs> ไม่แย่งหรอกจ้ะอันนี้ก็แย่งไม่ทันจ้ะ